นี่นะอันนี้ก็จะใช้เวลาประมาณประมาณหนึ่งอะเนาะ
ประมาณประมาณประมาณห้านาที
ประมาณห้านาทีนะครับ
ฉีดวัคซีนมาก็เลยจ่ายไม่สบายก็เลยหยุด
อ๋อก็คือถ้ามีธุระก็หยุดใช่ไหม รถต่อเนื่องเลยนะไม่หยุด นี่แต่ให้ดูอีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง
ค่ะห้าสิบบาทค่ะ ขอบคุณมากค่ะ มะเขือเทศคะ เอาบวย ค่ะ
เนี่ยเงียบมาก ได้ยินไหม เขย่าเก็บเสียงสวัสดีครับ puklak channel นะ puklak channel คลิปนี้นะผมอยู่ที่อยุธยานะตลาดวังน้อยเมืองใหม่นะครับนี่โหตลาดแห่งนี้นะเขาบอกมีสินค้ามากมายนะของอร่อยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ร้านนี้นะผมเจออีกหนึ่งร้านนะครับนี่นี่ให้ดูนะถาดเปล่า ดูทุกคนดูถาดเปล่า เขาขายอะไรนะ คือจริงๆเนี่ยเขาขายดีจะทอดไม่ทันนะครับบอกเลยนี่นี่มาดูทางนี้ทุกคนมาดูตรงนี้ ผมพาเดินมาตรงนี้เลย นี่ให้ดูในกระทะก่อนโอ้ เดี๋ยวนะ อันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นเรื่องของตัว มันเขย่าใช่ไหม อันนี้คืออันนี้คือ
ไก่ยอครับ
ไก่ยอ โอ้เมนูเด็ดมาอีกแล้วนะไม่ธรรมดาเขาไม่ได้ขายแค่นี้ด้วยนะครับสดใหม่ปรุงกันตรงนี้นี่เห็นไหม กำลังกำลังเตรียมตัวทำกันอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ
มันที่เขย่า มันหน่อยมันบอก
นี่นะครับ เดี๋ยวสวัสดีแม่ค้าแม่ค้าสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ เท่าไหร่คะ มันฝรั่งชุดละสามสิบค่ะ อันชุดหนึ่ง ค่ะสักครู่นะคะ
นี่อันนี้คือตัวมัน
มันฝรั่ง
มันฝรั่งนะครับ นี่เดี๋ยวนะอันนี้เขย่าแล้วใช่ไหมไม่ได้ยินเสียงเลย นี่นะอันนี้เป็นการเขาเรียกอะไรนะเขย่าเก็บเสียง พีพีฟู้ดบอกมาเมื่อกี้เขามากระซิบผม เออจริงเก็บเสียงจริง ปกติปกติเมนูนี้นะจะได้ยินแบบลั่นตลาดนะเขย่ากุ้งกังกุ้งกัง อันนี้เงียบๆเลยนะครับ
พี่บวยมะเขือเทศคะ
นี่นี่แล้วก็อันนี้คืออันนี้คือไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย นี่ปูอัด อันนี้คือคลุกเคล้ากับตัวแป้งใช่ไหม
ใช่ครับแป้ง ยู เอฟ ครับ
ก็คือแป้งกรอบนะเอาตามนั้นนะ
ใช่ครับ
นี่นะครับถ้าอยากรู้เดี๋ยวโทรมาสอบถามทางร้านเขามีแฟรนไชส์อยู่นะ นี่แล้วก็โรยลงไป
สี่ร้อยห้าสิบค่ะ พี่มันเขย่าอะไรคะ มีชีสบาร์บีคิวปาปริก้าวิงแซ่บต้มยำค่ะชีส ของพี่ได้แล้วนะคะ
เอาอันนี้ด้วยของ
อ๋อเราแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
เนี่ยทุกคนระหว่างที่ผมให้ดู ตัวนี้นะ เขาเขย่าเสร็จแล้ว <laughs> ได้มีใครได้ยินเสียงไหม <laughs> นี่นี่ไปดูเขาคลึงกันตรงนู้น นี่นะอันนี้คือตัว อ่าปูอัด นะครับ
แกะมาจากบ้านครับ
อ๋ออันนี้แกะแกะมาจากบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับแกะแล้วก็หั่น
แกะแล้วก็หั่นนะครับ อืมอันนี้ใช้วันกี่โลครับเนี่ย
อันนี้มันเป็นห่อครับประมาณสิบห่อ
เป็น สิบห่อนะครับ
ห่อหนึ่งมันเขียนว่าสี่ร้อยแปดสิบกรัมหรือเท่าไหร่ครับจำไม่ได้
อ่ะ ห่อหนึ่งสี่ร้อยแปดสิบกรัมนะครับไปคูณเอาเองสิบห่อ นะว่ากี่กิโล <laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นในเรื่องของตัว
มันฝรั่งครับ
มันฝรั่ง
ครับ
นะครับคือตัวเนี้ย ถ้าดูติดตามช่องผมนะจะเห็นหลายหลายร้านแล้วนะครับทำไม่ยากนะก็แป้งกรอบ ยู เอฟ เอ็น นี่เดี๋ยวขอดูดูซองเลยแล้วกันอันนี้นะครับจะจะได้ไม่ต้องมาว่าผมนี่นะ ตามนี้เลยนะครับอย่างเดียวกับน้ำสองอย่างนะครับส่วนอันนี้ไปหาวิธีการทำโทรมาถามทางร้านได้
อันนี้ก็เทเลยครับ
อ๋ออันนี้ก็เทเลย
ใช่ครับโรยโรยแล้วก็คลุก
อ๋อโรยแล้วก็คลุกเลย นะครับตัวนี้นะ
แต่ถ้าคลุกถ้าคลุกแล้วต้องใส่เลยไม่งั้นมันมันจะติดกัน
อ๋อถ้าถ้าหมายถึงว่าถ้าคลุกปุ๊บก็ต้องทอดเลย
ใช่ ไม่งั้นมันมันจะติดกัน
อ๋อ ก็คือหมายถึงว่าพอเอามาคลุกเคล้าแบบนี้เทแป้งลงไปใช่ไหมแล้วก็
ครับก็เทแป้งแล้วก็คลุกคลุกแล้วก็เราก็ใส่
คลุก ทอดได้เลยนะครับ
ถ้าปล่อยไว้มันมันจะเป็นน้ำแล้วมันจะติดติดกัน
นี่นะ นี่นะอันนี้ก็จะใช้เวลาประมาณประมาณหนึ่งอะเนาะ
ประมาณประมาณประมาณห้านาที
ประมาณห้านาทีนะครับ ก็รอรอให้เหลืองให้เหลืองกรอบนะครับ
ดูให้สีมันสวยอะครับเพราะว่าเดี๋ยวขึ้นมาแล้วพักหนึ่งมันจะกรอบเอง
อ๋ออ๋อ
ตอนอยู่ในเตามันจะไม่ค่อยกรอบ
อ๋อถ้าอยู่ในเตามันจะไม่ค่อยกรอบขึ้นมาผึ่งผึ่งลมไว้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วมันจะเกิดความกรอบแบบ
ใช่ ถ้า
มหัศจรรย์
ถ้ารอให้กรอบเลยมันจะดำ
<laughs> อ๋อถ้าร้อยกรอบเลยจะดำใช่ไหม
ดูให้สีสวยก็ใช้ได้
ของขึ้นเยอะ
นี่นะครับ
ช่วงปีใหม่ของขึ้นเยอะอยู่ครับแต่ก็ไม่ได้ขึ้นราคาลูกค้า
นี่นะอันนี้ยังตึงราคาเดิมนะยังไม่ได้ขึ้นนะนี่แล้วก็ของที่ร้านเขาก็จะมีอันนี้จะเป็นตัวทอดมันกุ้ง นะครับไอตัวทอดมันกุ้ง
ค่ะแยกหรือแยกคะ
อันนี้ทำเองหรือเปล่า
ทำเองครับ
ทำเองด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
มีมีส่งไหมครับไอตัวนี้ แบบขายส่ง
มีมีครับ
อ่ามีขายส่งนะก็เดี๋ยวอย่างนี้ ถ้าใครสนใจอยากจะอ่าทำทอดมันกุ้งขายนะครับติดต่อมาที่น้องเขาได้เลยเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับก็ เรื่องส่วนราคาเดี๋ยวไปคุยกันหลังไมค์นะ
ได้ครับ
นี่นี่ทอดออกมามันก็จะประมาณนี้อันนี้อันนี้ได้ยัง
ยังครับ
ยังนะรอก่อนอันนี้แต่อันนี้ล่ะ
อันนี้ก็แป๊บ
อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง นี่นะอันนี้คือตัว อ่าทอดมันกุ้งนะครับตัวเนี้ยของทางร้านเนี่ย
เอาซอสมะเขือเทศไหมคะ
นะครับเขาทำเองนะครับแล้วก็เรื่องของตัวน้ำจิ้มด้วยใช่ไหม
ไม่เอา ใช่ค่ะ
ก็คือทำเองนะครับใครสนใจก็
ค่ะทำเองน้ำจิ้มบ๊วยค่ะ
ใครสนใจนะครับติดต่อมาที่ร้านได้เลยนะครับตัวนี้นะครับเขาขายส่งอยู่นะครับ นี่เลยถ้าเกิดว่ามาซื้อตัวทอดมันกุ้งเดี๋ยวเขาให้ อ่า
ก็จะมี
เสริมเสริมตัวนั้นไปเป็นความรู้นะ
ก็ที่ที่เป็นโลนะคะ ก็จะมีทอดมันกุ้งกับน้ำจิ้มบ๊วยให้ค่ะ
นะครับอ่า
แต่ขนมปังลูกค้าต้องหาซื้อเอาเอง
อ่าเดี๋ยวบอกยี่ห้อให้นะหลังไมค์นะ
ได้ค่ะ จ้า
นี่เดี๋ยวดู
โดนัทสองชุดเหรอคะ
เดี๋ยวดูวิธีการ
ชุดหนึ่งนะคะ อันนี้คือเหยาอะไรคะ
เอาปาปริก้า
ค่ะ
นี่เดี๋ยวให้ดูการเขย่านะครับ
ทอดมันกุ้งเอาบ๊วยมะเขือเทศคะ
เอาบ๊วย
อ่า
เนี่ยเงียบมากได้ยินไหม เขย่าเก็บเสียง นะเหมือนเกรงใจลูกค้า
กลัวมันจะหักอะค่ะ
ก็
ถ้าเขย่าตรงๆเนี้ย
อ๋อเขย่าตรงๆมันจะหักใช่ไหม
เอาบ๊วยใช่ไหมคะ เป็นแปดสิบบาทค่ะ
นี่เดี๋ยวถามก่อนทอดมันกุ้งขายเท่าไหร่นะ
สี่ชิ้นห้าสิบบาทค่ะขอบคุณนะคะ
อ๋อสี่ชิ้นห้าสิบบาทนะครับ
เขย่าผงอะไรดีคะ
เนี่ยเสียงเงียบมาก <laughs> นี่แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านนี้นะครับ นี่อันนี้ก็คือ จะได้แล้วเป็น ปูอัดนะครับเดี๋ยวจะลงอะไรต่อเป็นไก่ยอ
ไก่ยอกับมันฝรั่ง
ไก่ยอกับมันฝรั่งนะครับ
ขอบคุณมากนะคะที่รับ
นี่นะ ขึ้นมาเมนูเนี้ยนะ
เขย่าอะไรคะ
ขายดีมากนะครับบอกเลยนะครับ
นี่เป็นต้มยำนะคะ อันนี้มีคนจองอย่าง ไม่มีค่ะพี่
นี่อันอันนี้ที่ร้านขายทุกวันไหมที่นี่
หยุดวันอังคารวันเดียว
อยู่นะวันอังคารหนึ่งวันนะครับ
แล้วก็วันอื่นก็แล้วแล้วแต่ครับถ้าติดธุระอะไรก็หยุด
อ๋อก็คือวันอื่นก็แล้วแต่โทรมาถามก่อนแล้วกัน
ใช่
เผื่อว่าใครอยากจะมา มาชิมนะครับ นี่นะนี่ทอดขึ้นจากเตาแบบนี้เลยโอ้เนี่ยอร่อยแบบให้ดูเลยนะแบบ โหเห็นแล้วยั่วมากตัวนี้นะครับ
อยู่ประมาณค่ะ แต่ถ้ามีไปไหนก็ จะอยู่จันทร์อังคารนะคะ
มีเมื่อวานพาหลานไปฉีดวัคซีนมาก็เลยหลานไม่สบายก็เลยหยุด
อ๋อก็คือถ้ามีธุระก็หยุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่บวยมะเขือคะ ได้ค่ะ
แต่วันอังคารหยุดแน่นอนครับเพราะว่าต้องวิ่งซื้อของตลาด
ห้าสิบบาท
อ๋อวันวันอังคารนี่คือหยุดหยุดไปซื้อวัตถุดิบ
ใช่ครับพวกของแห้งครับแต่อย่างบางอย่างเราก็ซื้อตามตลาดแถวบ้านพวกของสดของอะไร
พี่รับอะไรคะเอาบวยมะเขือคะ
เราก็ซื้อที่แม่ด้วย แม่ก็ขายของ
อ๋อแม่แม่ก็ขายด้วยใช่ไหม
ใช่แม่ขายขาหมูพะโล้กับผัดเป็ด
อ๋อแม่ขายขาหมูพะโล้
ครับกะเพราเป็ดย่าง
ขายขายแถวไหนเอ่ยเดี๋ยวเผื่อมีโอกาสพี่
ก็ขายแถวบ้านแล้วก็ที่นี่เขาเข้าวันศุกร์กับวันอาทิตย์ครับเข้าพรุ่งนี้
นะคะพี่รับอะไรดีคะ
อ๋อวันศุกร์กับวันอาทิตย์ใช่ไหมอ่า
ใช่
มันประมาณสิบนาทีค่ะ
เดี๋ยวเผื่อ มีโอกาสเดี๋ยวจะ
ยังไม่ได้ใส่เลย
มาอัปเดตให้ดูนะครับ
สิบกว่า
ร้านคุณแม่บ้าง <laughs> วันนี้ดูร้านคุณลูกก่อน
พี่เอาถึงแตกได้ค่ะชุดหนึ่งเนาะจ้าสิบสิบประมาณสิบกว่านาที
อันนี้เอาอันนี้ลงก่อนนะครับ เป็นตัว ทอดมันกุ้งนะครับตอนนี้เรา วิวัฒนาการมาเป็นโดนัทกุ้งไปแล้วนะมีรูด้วย
ใช่ครับ
<laughs> คือที่เจาะรูเนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเป็นแบบแผ่นๆเลยบางทีมันสุกไม่ทั่วนะครับเขาก็เลยทำให้เป็นรูเพื่อที่ว่า
ใช่ครับ แล้วอันนี้เจาะมัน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 สวยครับแล้วเด็กเด็กมันมันดูนี่
ครับ
เขาบอกทอดมันกุ้งปกติเด็กไม่กินหรอกแต่อันนี้มันเห็น
อ๋อ พอมีรูปุ๊บเอาเลย
ใช่เหมือนโดนัท
นี่เด็กชอบรูนะเรา <laughs> ยอกยอก <laughs> นี่อันนี้เป็นตัวไก่ยอนะครับ
เพราะอย่างว่าตอนขายแรกๆก็ไม่มีใครรู้ทอดมันกุ้งเขานึกว่าเป็นแบบว่าพวก ไอ้ที่ว่าเป็นปลาขูดอะไรเงี้ย
อ๋อ
เขาคิดว่าจะเก็ตค่ะ
เขานี่คิดว่านักเก็ต <laughs> นี่นะอันนี้เอาออกมาปั้นอย่างนี้เสร็จแล้วเขาก็เดี๋ยวเอาไปทำรูอีกทีหนึ่งนะครับ
เจาะรูตอนใส่อะค่ะ
ตอนไหนตอน
ตอนใส่
ตอน
ตอนที่จะใส่หยิบไปใส่กระทะค่ะ
อ๋อ ก็คืออ๋อเดี๋ยวนี้ปั้นมายังไม่มีรู
ใช่
ใช่ครับพอจะใส่ก็เนี่ยเจาะอย่างเงี้ย
นะครับ อ๋อก่อนก่อนจะทอดก็เจาะรูนิดนึงนะครับ
ขอบคุณนะคะ
อันนี้กี่บาท
ห้าสิบครับ อาบวยมะเขือเทศครับ
นี่มา
มันฝรั่ง
นี่นะครับ อันนี้สามารถเสริมได้นะ ถ้าใครที่
แป๊บนะ
อ่าสนใจหรือว่า
มันฝรั่งจากการนี้ใช่ไหม
ท่านไหนที่ขายตัวมันนี้อยู่นะครับ ก็เอาตัวไก่ยอเนี่ยไป
อันนี้เป็นชีสบาร์บีคิวบาร์บีก้าบาร์บีก้ากระเทียมค่ะ
เสริมได้นะครับ ไก่ยอซื้อที่ไหน อันนี้ติดต่อมาที่ร้านได้ ที่ร้านมีขายส่งใช่ไหม
ได้ ได้ค่ะ
นะครับ
ไก่ยอไม่ได้ส่ง
เอาไม่ได้ส่งใช่ไหม แต่ปรึกษาได้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าโทรมาปรึกษาที่ร้านได้นะครับ
พี่รับอะไรคะ
ส่งแต่ทอดมันกุ้งครับอย่างอื่นก็
อ๋อส่งส่งแต่เฉพาะตัวทอดมันกุ้งนะ
ใช่ครับอย่างอื่นก็ นี่ครับตลาดตลาดขายครับ
พี่อะไร
อ่าก็มาปรึกษาที่ร้านได้นะครับ
ไม่มีค่ะมีแต่มันฝรั่งแล้วก็ปูอัด
อะไรนะ
ไก่เขย่า
ไก่ขยะร้านป้า
อ๋อร้านข้างล่างค่ะ
อันนี้คือทอดพร้อมกัน มันมันสุกพร้อมกันไหม ไล่ๆกันใช่ไหม
ก็ไล่ๆกัน
ทอดทีละอย่างไม่ทันเวลา
อ๋อทอดทีละอย่างไม่ทันใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาหมดไว
นะครับ
คนอ่ะค่ายๆแล้วค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าคนที่เนี่ยเขาเดินกันวุบเดียว <laughs> มาแล้วไป
ใช่
ชั่วโมง
รูปเดียว
พอออกห้าโมงกว่าๆหกโมงครึ่งก็หมด
หกโมงก็
หมดแล้วนะ
แล้วค่ะ
ยิ่งปีนี้มาเงียบเงียบมาก
นะเดี๋ยวกำลังจะฟื้นแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็น
ตอนที่ขายใส่ทอดมันกุ้งปีแรกเลยอะ ขายอย่างเดียวเลยพี่ ได้วันห้าสิบหกสิบโล
<laughs> ครับ
บางวันเจ็ดสิบโล พอนั้นลดลงมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย
พอก่อนก่อนโควิดใช่ไหม
ก็ช่วงโควิด
ช่วงโค
ช่วงโควิด
โควิดนะครับแต่ก็ยัง
วิดอะ
อ๋อ
ช่วงที่เขาได้เงินนะคะ
ตอนนั้น เราได้เงินแจกด้วยอะไร
อ๋อ ช่วงที่ว่ามีอะไรนะ
หมื่นห้า
อ๋อที่ที่เขาโอนเงินให้อ่ะนะ
โควิดปีแรกเลยครับ ใช่
ใช่
ผมขาย
ช่วงนั้นคือขายดีมาก
ขายอย่างเดียวต้องเอาให้แม่ให้แม่ผมไปด้วย
ที่ว่าซื้อผ่านเป๋าตังค์อะนะ
ใช่ครับเอ้ยตอนแรกตอนที่ให้เป็นเงินเลยครับ
ที่ว่าหมื่นเก้าหมื่นห้าขายได้
อ๋อ อ๋อพี่ไม่ได้ไง
ก่อนก่อนเป่าตังค์อีกครับ
ก่อนมีคนละครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่รับอะไรคะ
ตอนนั้นขายอย่างเดียวยังไม่ทันเลยสามคนด้วย
ไม่เอาแล้ว
เมื่อก่อนนี่ขายทอดมันกุ้งอย่างเดียวไม่ทันนะครับ
ใช่
เอแต่ว่าช่วงนี้นะก็
ต้องเอามาเสิร์ฟ
เอามาเสริมนะครับ
ไม่ให้ลูกค้าเบื่อถ้าเราเข้าทุกวัน
สามสิบค่ะ
แต่เมื่อก่อนผมเข้าแค่สามวันเลย
อ๋อเมื่อก่อนเมื่อก่อนมาขายที่ตลาดแค่แค่สามวัน
ใช่ครับขายแค่ศุกร์เสาร์
ไม่มีเหรอคะ
นะครับ
ขาย
อยู่ในกำลังใส่ค่ะ
ไอ้ ร้านมงคลคลองหกครับ
รอสิบนาทีนะคะ
อ๋อรับมาคง
มันแค่
อ่าคลองหกนะครับธัญบุรี ตลาดนั้นเคยไปนะ ของเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ ว่านี้มันมันไกลครับแค่นี้ผมก็ผมก็
ป้าเขย่าอะไรคะ ชีส
ไปกลับก็จะเป็นร้อยโลแล้ว
<laughs>
อยู่นู่นก็ร้อยกว่าโลวิ่งไม่ไหว
ค่ะไม่เจอเลย
ขายของกลับบ้านถึงบ้านพอจะถึงบ้านเที่ยงคืนนะ
พี่รับอะไรคะ
ครับ
อันนี้ปูอัดค่ะ
ก็เลยมาลงนี่ทุกวัน
ก็คือตอนนี้มาขายที่นี่ทุกวันก็คือหยุดแค่วันอังคารหนึ่งวันนะครับ
นาทีค่ะ
ใช่ครับ
นี่นะเป็นอีกหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวขอใช้อย่างนี้แล้วกันว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางอาชีพ นะ ยืมพีวีฟู้ดมาใช้ คือสามารถสร้างรายได้ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ดูอยู่นะ ก็เอาไปทำตามหรือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับในการขายนะครับ ในการประกอบอาชีพนะครับ นี่นะเดี๋ยว เจอเจออะไรให้ถามอีกแล้ว เอาใส่แก้วทำไม
อ๋อ ก็เหมือนกดให้มันแน่นนะคะ
อ๋อกดให้มันแน่นใช่ไหม
กดให้มันแน่นด้วยแล้วก็วัดขนาดด้วย
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้หนูจะตักเป็นน้ำหนักมือ
ครับ
ถ้าบางที่เขาจะชั่งน้ำหนักหรือว่าเป็นกิโลอะไรเงี้ย คือเราไม่ถนัด
อ๋อแล้วก็เลย นี่เลย หนึ่งแก้วจบนะ
ใช่
สั่งได้เลยนะครับเอาอะไรดีครับ
พี่รับอะไรดีคะมันฝรั่ง
มันฝรั่งรอสักครู่นะครับ
สิบนาทีอะค่ะพี่ พี่รับอะไรดีคะ ค่ะเอาบวยมะเขือคะ พี่จะทำอะไรดีคะ
นี่นะเมนูนี้นะบอกเลยขึ้นมาเป็นหมดนะครับนี่นะ
นี่มันนี่เขย่าอะไรคะ
หมดจริงนะครับ
เดี๋ยวหนูจดไว้ บาร์บีคิวนะคะได้ค่ะพี่อะไรคะ อ๋อชิ้นเดียวหนูราดเลยนะคะ
เอ๊ะไอตัวไก่ยอนี่เป็นอะไรเป็นซีฟู้ดใช่ไหม
ใช่ครับกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อ่าคือทานกับน้ำจิ้มตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
พี่รับอะไรคะ
นี่นะอันนี้อันนี้ใกล้แล้วใช่ไหม
ประมาณน่าจะห้านาทีได้
อีกประมาณห้านาทีนะครับ
รับอะไรดีคะ เอาบวยมะเขือเทศคะ ห้าสิบค่ะ มันใช่ไหมยังค่ะ ยังไม่สุกเลย วิงแซ่บใช่ป่ะกล้วยชีส
เดี๋ยวเดี๋ยวมันรอแป๊บนึงนะครับใกล้แล้วอีกนิดเดียวนะครับ
สามชีสหนูไว้ใช่ป่ะ ไก่ยอค่ะ
ไก่ยอครับ
สามชิ้นเหรอ ค่ะ
นี่นะอันนี้เป็น ปูอัดนะครับ ปูอัดเขย่า
ถ้ามันกุ้งเอาบวยมะเขือเทศคะ เอาบวยจ้ะ
นี่นะ
แปดสิบบาท
นี่นะอันนี้ได้แล้วนะ อืมนี่นะครับ
ค่ะถุงละสามสิบค่ะ ได้นะคะ ของพี่วิงเซ็ตใช่ปะ
ตอนนี้คือช้อนเอาตัวมันออกก่อน อ่ะแล้วไอ้ตัวไก่ไก่ยอนี้ได้ยัง
ก็ได้ได้ครับแต่ว่า
ได้แล้วแต่ว่าแยกกันเอาออกมาแยกกันก่อนใช่ไหม
ใช่ ไก่ยอเดี๋ยวไว้ฝั่งนู้น
อ๋อนะครับ ก็คือไก่ยอจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับเขาเลยแยกแยกออกมาก่อน
พี่ได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะพี่รับอะไรดีคะสั่งได้จ้า มันฝรั่งให้ยาผงอะไรคะ เอาบาร์บีก้าค่ะ จ้า
นี่นะสำหรับเมนูนี้ตกไปที่ไหนก็ขายดีนะ นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมก็อ่านี่ลงเพิ่มอีกเหรอ ลงต่อเนื่องเลยนะไม่หยุด นี่แต่ให้ดูอีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง
ค่ะห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบค่ะขอบคุณมากค่ะพี่เอาบวยมะเขือเทศคะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่านะครับโอเคก็คลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมก็ติดตามนะครับแม่ค้าขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ